กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda CR V เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Honda CR V นะคะ เป็นยาง Bridgestone รุ่น Dueler สี่เจ็ดศูนย์ ไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ที่สำคัญยังเหมาะกับรถ เอส ยู วี และ ซี ยู วี โดยตรงนะคะ ทางร้านก็ขอแนะนำนะคะ Bridgestone Dueler สี่เจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับ Honda CR V ที่เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็น Bridgestone รุ่น Dueler สี่เจ็ดศูนย์ ไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับลูกค้า เอส ยู วี และ ซี ยู วี โดยตรงนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda CR V มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ